<laughs> นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาหลายคนครับวันนี้บรรยากาศคึกคักคึกคักนิดนึง นี่ เอาจักรยานใครเนี่ยโอ้ จักรยานวัยรุ่นที่ไหนเนี่ย ท่านผู้ชมวันนี้เรามาขี่สเก็ตบอร์ดออกกำลังกายครับวันนี้มาหลายคนครับวันนี้ นะครับลุงเสกป้าหนูครูสังคมครับ มาพร้อมกับ Meesook Channel ชิคเก้นชิคเก้นอยู่ไหนชิคเก้นอยู่ไหน มาหาแฟนคลับหน่อยแล้วโอ้โห ดูนั่นดูนั่นดูนั่นโอ้โหโอ้โหใครเนาะเนี่ย วัยรุ่นที่ไหนเนี่ยวัยรุ่นที่ไหนทำไมขี่ท่าหมอบโอ้โห นี่ครับวัยรุ่นขี่ท่าหมอบ เฮ้ยอย่าไปใกล้น้องอย่าไปใกล้น้องอย่าไปใกล้น้องน้องชิคเก้นครับแล้วก็พี่นายวันนี้เราจะมาขี่สเก็ตบอร์ดอ่ะตัวใครตัวมันนะผู้ชม ขี่ไปขี่ไปตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนเย็นครับตอนเย็นๆ นะครับบรรยากาศดีมากเลยลมวีวีขี่มานี่หน่อยขี่มานี่หน่อย เอาขอรอบหนึ่งขอรอบหนึ่ง เอาขี่ไปยาวๆลูก ยาวไปนู่นเลยรอบๆนู่นเลย นู่น ใช่ โอ้ยชิคเก้นระวังหน่อยลูกชิคเก้นระวังหน่อยเร็ว ขอยาวๆนะขอยาวๆขอยาวๆเหมือนพี่นายเนี่ยพี่นายขี่ไปตรงนั้นอ้าวหนึ่งสองสามเอ้ย เอาอะไร อ๋อน้องจะขี่มานะน้องไม่ผ่านหรอกไม่ผ่านหรอกขี่ไปเลยหนึ่งสองไป หนึ่งสองปั๊บ ยาวๆไปเดี๋ยวพ่อวิ่งตามไป เอาไป ยาวไปยาวไป หนูแล้ว โอ้ย วัยรุ่นที่ไหนเนี่ยโอ้ยสี่คิงหรือเปล่าเนี่ยเบอร์2เนี่ยโอ้ยขี่เร็วจัดเลยนะครับเอ้า แล้วอ้อมนั่นมาอ้อม มาอ้อมมา ยาวๆมาตรงนี้เราออกมาขี่ข้างนอกครับพอดีมันจะชนกันนะครับมันหลายคันสเก็ตบอร์ดหลายคัน ไป เอาวนตามพี่นายไป วุบวับวุบวับพี่นายมาแล้ว วนไปที่เดิมเมื่อกี้ โอเค เอ้าทำไมไม่ลงไปเลย ไม่กล้าเหรอ เป็นสุไม่กล้าเหรอ ได้ลองดูเอาพี่นายทำเป็นตัวอย่างให้น้องดูนี่เดี๋ยวดูพี่นายทำเป็นตัวอย่าง เห็นไหม กี้เนี่ยเบาๆเองทำเบาๆวุดวัดไม่ต้องวุดวัดเลยทำไปแล้วลงไปแล้วหน้านิ่งๆโอเคไหม ลงไปแล้วหน้านิ่งๆนะเตรียมตัวหนึ่งสองปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊มแฟนคลับ FC ปรบมือให้น้องมีสุขนะครับหนึ่งสองไป หนึ่งสองไปโอ้โหตื้อดื้อดื้อดึงบึบบับบึบบับ โอ้ยแค่นี้ก็ไม่กล้าเนาะเอาขึ้นมาขี่ธรรมดาก็ได้มา หนึ่ง อ๋ออยากลองตรงนี้เหรออยากลองตรงนี้มา หนึ่งสอง บรรยากาศตัวนี้ยามแลงครับวันนี้มาหลายคนอาจจะดูลายตานิดนึงนะผู้ชมนะไปลองตามพี่นายดูแบบนี้แบบนี้อ่ะสุกตามพี่นายหนึ่งสองไป เอาท่านผู้ชมดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยท่านผู้ชมดูหน่อย เอาเลี้ยวสิต้องเลี้ยวต้องตีโค้งปุ๊บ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 ไปนี่สิ ต้องตีโค้งแบบพี่นาย เหรอเอาลองใหม่ลองใหม่ค่ะลองใหม่มันขึ้นได้ไหม ลองขยับขึ้นได้ไหมหนึ่งสองปุ๊บตามแรงมา ท่านผู้ชมเอาใจสู้เอาใจสู้โอ้ยเอาไปเลยหนึ่งสองไป <laughs> ทำไมอ่ะทำไมไม่ขี่ขึ้น มันเป็นไร มันเหนื่อยแล้ว อ๋อมันเหนื่อยดูพ่อไหมแล้วหนูถ่ายแล้วตาพ่อนะโอเคนะท่านผู้ชมนะ
โอเคถ่ายแล้ว
ดูนะคุณพ่อจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ
พ่อลองขึ้นดู พ่อลองขึ้นดู
เดี๋ยวพ่อจะลองขึ้นนะ นี่นะไปดูดูใหม่ดูใหม่หนึ่งสองสามไปปั๊บ <laughs> ลงไปไหน <laughs> ลงไปไหนเขาไม่ให้ลงไกลขนาดนั้นโอ้ยไม่ให้กระโดดนะไม่ให้ขี่กบนะ มีสุขจะขึ้นดูครับหนึ่งสองมา <laughs> ทำไมไม่ได้ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ท่านผู้ชม หนึ่งสองไป ไปโอ้โหแค่นี้เอง เก่งมากเลยอาจจะบอกท่านผู้ชมก่อนวันนี้เป็นไงบ้าง การออกกำลังกายก็ไม่ได้มีท่ายากอะไรใช่ไหม
มากเลย
อ๋อแต่ก็สนุกเรามาหลายคนแล้วก็สนุกนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวครูตัวกับน้อง Meesook Channel ครับขอตัวออกกำลังกายต่อนิดนึงนะครับเรายังไม่ออกกำลังกายเลยนะเราก็จะไป up and down ด้วยเนาะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Up and down แล้ว
subscribe เราด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับจะเจอกันครับ